เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันจะมากินปลาแล้วปุ้ยแล้ว เฮ้ยมาแล้ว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  เย้ come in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  มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย come on come on let me go let me go เออเฮ้ยเร็วเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายอ่ะเออเร็ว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  โหผู้ชมเป็นแสนผู้ชมเป็นแสน ไหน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  สี่ห้าตัว เฮ้ยมาแล้ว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  ถึงยังถึงยัง เดี๋ยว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  เดี๋ยวดิเออเราต้องถ่ายนี่ก่อน มายังมายังมายัง
ปลาฉลามหรือเปล่า
ไม่หลามหรอกไม่หลามหนักว่าหนักว่าปุยหนักว่า
กระเบน กระเบน
เขายังเขายังเขายัง <laughs> เฮ้ยเล่นให้มันเหนื่อยให้มันเหนื่อยให้มันเหนื่อย เออมาแล้ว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  นี่ตัวจริงครับตัวจริงเสียงจริง
วิดีโอเลยไหมเนี่ย
นี่วิดีโอเลยวิดีโอ เฮ้ยน้องการคอยถ่ายปลาคอยถ่ายปลา โอ้หนักอึ้งเลยหนักอึ้งเลยมาแล้ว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 
เซบาสเตียนดูรูปของเรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เซบาสเตียนตอนนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว ดูใหญ่ดูใหญ่ดูใหญ่อุ้ยดีดี ดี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  ดึงมาดึงมา เฮ้ยไม่กลัวสายเอ็นนี่ไม่กลัวสายเอ็นนี่ โปครับโปอันนี้สายโป <laughs> ดึงมันเข้ามางัดมันเข้ามา โอ้โหดูมันสู้น่าดูเลยเชี่ย ปล่อยให้มันเล่นให้มันเล่นให้มันเล่น โอ้โหสุดยอดสุดยอด เตรียมตั้งไฟเลยตั้งไฟ มาแล้ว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  ผมมันสู้ยิบหายเลย ไอ้ลุยลุยมันลุยมันเราเป็นคนมันเป็นปลา โอ้โหมันไม่ยอมเลยเหรอ ไอ้เปลี่ยนมือหน่อยเลยเปลี่ยนมือไอ้ท่านไปไหนวะ ไอโยเปลี่ยนมือหน่อยโยช่วยมันหน่อยเดี๋ยวมันหมดแรงแล้ว
มาแล้วโอ้มันออกไปไกลเนี่ย ดึงไงแค่ดึงเหรอ
โนให้ไอโยสู้มันหน่อย
แล้วลองโยนไป
เฮ้ยเอาถือกูโดดลงไปเอง
ไปเลยนะ
ไม่ต้องนะ
ว่านะว่านะ
เฮ้ยรอไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยรอไม่ไหวแล้วมั้ง โอ้โหยังเอาไม่ขึ้นนะครับ2 ชั่วโมงกว่าแล้ว ดูนะครับดูประชาชนนะครับดูประชาชน ดูประชาชนนะครับมุงดูอย่างนั้นนั่น ยี่มาดูดูใกล้ดูใกล้ นี่2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับสู้กับปลา2 ชั่วโมงกว่าแล้ว
ซีดแล้วซีดแล้ว ขอเพียง
โดยพานปุยนะครับพานปุย
เฮ้ยผมวิ่งไงนะ เฮ้ยฉลามวิ่งไงเนี่ยเฮ้ยเห็นแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่หลามไม่ใช่หลาม
เห็นแล้วเห็นแล้ว